สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากสองคลิปที่แล้วนะครับ สองคลิปที่แล้วเราก็คุยเกี่ยวกับเรื่องของซิงค์น้ำนะครับซิงค์ล้างจานกับซิงค์ อ่างล้างหน้านะครับวันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อต่อเนื่องนะครับก็คือ ในส่วนของการอุดตันของพวกท่อน้ำทิ้ง นะครับว่ามีสาเหตุมาจากอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ วิธีที่เขาใช้แก้ไขกัน เบื้องต้นที่เราทำเองได้คืออะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันในคลิปนะครับแต่วันนี้เราจะคุยเฉพาะ ตัวหนึ่งนะฮะสาเหตุที่ทำให้ท่ออุดตันนะครับสองวิธีแก้ไข นะครับแล้วก็สามผมจะคุยถึงว่าวิธีการป้องกันไม่ให้ท่อระบายน้ำเราอุดตัน นะครับก็จะมีสามหัวข้อเดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลยนะครับผม ครับ เรามาเริ่มนะครับจากตัวแรกก่อนว่าท่อเราที่อุดตันนะครับมันจะอุดตันมาจากอะไรบ้าง นะครับท่อน้ำทิ้งถ้าเป็นพวกซิงค์ล้างซิงค์ ซิงค์ล้างหน้านะครับผมแล้วก็ตัวท่อระบายน้ำทิ้งของ ตัวที่เราอาบน้ำนะครับในห้องน้ำนะครับ สิ่งที่จะไปอุดตันก็จะมีหลักๆก็จะมีหนึ่งคราบไคลสบู่นะครับ สบู่เนี่ยพอ เราอาบน้ำเสร็จมันจะมีคราบไคลสบู่มันจะเป็นคล้ายๆไขมันมันจะไปเกาะนะครับแค่ตัวมันเองบางครั้งมันก็จะไหลไป แต่ถ้าน้ำเย็นนะครับอุณหภูมิต่ำลงบางครั้งมันก็จะเกิดเป็นไข ประกอบกับบางครั้งเราเส้นผมเราหลุดร่วงนะครับเส้นผมเราหรือว่ามีเศษอะไรเล็กๆน้อยๆหล่นเข้าไปประกอบกันปุ๊บเส้นผมมันก็จะไปเกาะกันเป็นคล้ายๆตะข่ายนะครับมันก็จะไปดักตัวคราบตะไคร่ คราบไคลสบู่เนี่ยนะครับหรือว่าคราบเศษฟองสบู่เนี่ยเกาะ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 กันอยู่ในท่อนะครับทำให้ท่ออุดตัน นะครับซึ่งตัวไคลสบู่พวกนี้ถ้าที่จริง ถ้าไปเจอพวกโซดาไฟอะไรพวกนี้มันก็จะมันก็จะช่วยให้หายไปได้นะครับนี่ก็คืออันแรกนะครับแต่ถ้าเป็น เศษอย่างอื่นเนี่ยก็มีโอกาสหลุดเข้าไปได้แต่บางครั้งมันจะมีตะแกรงอยู่นะครับมันก็จะจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับผม ส่วนถ้าเป็นซิงค์ล้างจานนะครับท่อที่ท่อเดนของซิงค์ล้างจานปัญหาหลักๆก็คือจะมาเศษมาจากเศษอาหาร นะครับพวกผักพวกหมูนะครับถ้าใครไม่ได้กรองเอาเศษอาหารออกก่อนแล้วเทลงไปเลยเนี่ย โอกาสพวกเศษผักเศษหมูเศษอาหารของเราเนี่ยจะไปติดค้างอยู่ในท่อเนี่ย จะมีโอกาสสูงนะครับ นอกจากเศษอาหารแล้วก็จะมีไขมันนะครับจากอาหารเองนะครับก็จะ ไขมันนี่ก็จะเป็นสาเหตุหลักนะครับทั้งสองอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างหน้าล้างจานห้องอาบน้ำเนี่ยมันก็จะเกิดจากไขมันนะครับ อของห้องอาบน้ำก็จะเป็นไขมันจากพวกไคลสบู่ นะครับที่ล้างจานก็จะเป็นไขมันจากอาหารที่เราเททิ้งลงไป นะครับ นี่เรารู้สาเหตุแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปวิธีการที่เขาแก้ไขกันทั่วไป นะครับ แก้ไขกันทั่วไปหลักๆ ก็จะมีอยู่สาม step นะครับ step แรกนะครับก็คือเรา เราจะมักจะได้ยินนะครับ หลายๆคนก็จะมาซื้อที่ร้านนะครับ ก็ซื้อโซดาไฟนะครับผมโซดาไฟเอาไปเท นะครับ เอาไปเทหลายๆ คนไป search ดูใน YouTube นะครับ ของคนอื่นเขาก็จะพูดกันไปหลาย ๆ วิธีนะครับ อ่าผมจะไม่พูดถึงนะครับ ผมก็จะพูดว่าวิธีที่ผมแนะนำนะครับ อาจจะดีหรือไม่ดีลองเอาไปใช้กันดูก่อน นะครับ ตัวแรกคือโซดาไฟ โซดาไฟตัวนี้เป็นด่างอย่างอ่า ถ้าเราเรียนเคมีมาก็จะเป็นด่างแก่นะครับ เป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์ตัวนี้ถ้ามันไปทำปฏิกิริยากับน้ำเนี่ยมันจะเกิดนะครับ ปฏิกิริยาคายความร้อน มันจะคายความร้อนออกมานะครับ แล้วเราก็จะเอาความร้อนของมันที่คายออกมาเนี่ยเพื่อไปละลายไขมันที่เป็นสาเหตุของการอุดตัน นะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะรู้แล้วว่าโซดาไฟเนี่ยมันจะแก้ไขปัญหาการอุดตันที่เกิดจากไขมันนะครับ เท่านั้น นะครับ ถ้ามีเศษผ้าไปอุดตัน โซดาไฟช่วยไม่ได้ มีเศษปูน เศษพลาสติก ไปอุดตันท่อ โซดาไฟช่วยไม่ได้ อาจจะช่วยได้นิดนิด นิดนึง แต่ไม่สามารถ ไม่ใช่ความสามารถหลักของโซดาไฟ โซดาไฟก็คือจะทำให้มันเกิดความร้อน เสร็จแล้วมันถึงจะละลายไขมันเสร็จแล้วปุ๊บทำให้ท่อเราสะอาดไป นะครับ นี่คือหน้าที่ของโซดาไฟ เพราะฉะนั้นตอนเราไปใส่ในซิงค์ในอะไรเนี่ย หลักการเราเราต้องคิดเสมอว่าโซดาไฟเป็นเกล็ดนะครับ พอเราเอาไปใส่ที่น้ำมาทำปฏิกิริยากับน้ำมันจะคายความร้อน นะครับ บางคนก็แนะนำว่าให้เอาโซดาไฟละลายน้ำให้เสร็จก่อน เสร็จแล้วค่อยเอาไปเทใส่ ในส่วนตัวผมผมว่าวิธีนั้นไม่น่าจะเหมาะนะครับ วิธีนั้นน่าจะเหมาะสำหรับ อ่าสมมติว่าท่อเราไม่ได้ตันนะครับ ท่อเราเป็นท่อปกติอ่าเราโซดาไฟไปผสมน้ำเสร็จปุ๊บแล้วเราเท เดือนละครั้งอาทิตย์ละครั้ง เพื่อเป็นการล้างคราบไขมันบางๆเนี่ย อันนี้พอจะช่วยได้นะครับ แต่ถ้าท่อมันตันอยู่แล้วเนี่ย เราอาจจะต้องใช้โซดาไฟเกล็ดแต่เนี้ยเทลงไปในท่อเลยแล้วก็ ราดน้ำตามเข้าไปนะครับผมราดน้ำตามเข้าไปมันก็จะ โซดาไฟมันพอเป็นไปกองอยู่ในท่อมันก็จะเกิดปฏิกิริยานะครับเกิดปฏิกิริยาปุ๊บมันจะคายความร้อน ความร้อนที่ออกมาในท่อนะมันก็จะสลายไขมัน นะครับ แต่ต้องควรระวังนะครับ ถ้าเราเทลงไปแล้วเนี่ยเราอย่าก้มดูที่รูรูที่เราไอเทโซดาไฟไป โอกาสที่มันจะตีกลับขึ้นมามันจะมีนะครับ แล้วมันจะมีกลิ่นฉุน นะครับ ตอนใช้โซดาไฟก็ต้องมีถุงมือนะครับอ่าถุงมือถุงมือยางนะครับ มีแว่นตานะครับ เตรียมให้พร้อมนะครับ เพราะว่าแล้วก็มีน้ำสะอาดนะครับ ถ้าเราสัมผัสกับพวกโซดาไฟพวกนี้มันจะเกิดการระคายเคือง นะครับ เราก็ไปเปิดก๊อกน้ำเสร็จ แล้วก็ปล่อยให้น้ำผ่านมือเรานะครับ ห้ามขัดนะครับ ยิ่งขัดจะยิ่งแผลจะยิ่งเยอะนะครับผม ถ้าเราเจอพวกกรดพวกด่างเนี่ยนะครับผม ถ้าเราเจอปุ๊บเราเปิดน้ำผ่านให้น้ำชำระล้างไปครับ น้ำมันจะเจือจางตัวพวกสารเคมีตัวนี้เอง นะครับผม ตัวที่สองถ้าโซดาไฟเอาไม่อยู่นะครับแล้วท่อเราแห้งสนิท คือถ้าท่อเราเราเทน้ำไปมันไม่ไหลทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งแล้วมันแห้ง มันจะมีน้ำยาอีกตัวหนึ่งนะครับอ่า น้ำยาตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าน้ำยาทะลวงท่อ นะครับแต่แต่ผมคิดเอาเองนะครับผมไม่ได้ศึกษาผมคิดจากที่น้องเขาพูดให้ฟังเนี่ยดูจากปฏิกิริยาของมันแล้วตัวนี้น่าจะเป็นกรดเข้มข้น นะครับน่าจะเป็นกรดไฮโดรคลอริกนะครับอันนี้ผมไม่ชัวร์เดี๋ยว เพราะว่าตรงข้างกระป๋องเขาไม่ได้เขียนไว้นะครับเดี๋ยวผมขอกลับไปดูอีกทีนึงถ้าผมได้ชื่อมันแล้วเดี๋ยวผมจะเขียนติดพร้อมกับรูปที่โชว์โชว์ให้กับทุกคนดู นะครับตัวนี้ก็คือถ้าท่อแห้งสนิทเราเทตัวนี้เทลงไปเลย ตัวนี้มันก็จะเกิดพอมันไปสัมผัสกับน้ำอะไรเนี่ยมันจะเกิดความร้อนเสร็จแล้วปุ๊บมันจะกัดนะครับ อ่ามันจะกัดพวกไขมันพวกเศษเนี่ยเนี่ยออกไปแล้วก็เทน้ำตามไปนะครับ อันนี้ก็จะทะลุไปเลยนะครับผมอ่าเป็นน้ำยาทะลวงท่อ ถ้าสองอย่างนี้ไม่ได้ผล มันอาจจะเกิดจากหนึ่งไขมันมันเยอะมากนะครับเยอะมากจนที่โซดาไฟหรือว่าตัวน้ำยาทะลวงท่อเราเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยมันไม่สามารถจะละลายไขมันหมดได้มันเยอะมากหรือไม่ก็มีเศษผ้าเศษอะไรที่หลุดลงไปที่ ความร้อนไม่สามารถจะทำร้ายมันได้ความร้อนระดับเล็กๆทำร้ายมันได้นะครับ อุปกรณ์สุดท้ายที่เราพอจะทำด้วยตัวเองได้ก็คืองูเหล็กนะครับงูเหล็กมันจะเป็นลวดสลิงนะครับตรงปลายจะมีที่จับ ตรงนี้เราจะแหย่ลงไปในท่อแล้วก็หมุนนะครับหมุนให้ปลายมันสะบัดสะบัดมันจะขัดท่อแล้วมันจะตรงปลายมันจะมีตะขออยู่นะครับมันจะไปเกี่ยวเอาเศษอะไรที่ติดในท่อ พอมันเกี่ยวเสร็จปุ๊บเราก็ดึงนะครับดึงเอาเศษนั้นออกมาทางเดิมนะครับออกมาเสร็จไปทิ้งขยะเสร็จปุ๊บแล้วก็ แล้วก็ล้างท่อได้นะครับอันนี้เป็นสามวิธีที่ผมแนะนำแต่ถ้านอกเหนือจากนี้จะต้องใช้เครื่องจะต้องตัดท่อนี้เราควรจะเรียกช่างที่มีความชำนาญเฉพาะด้านและมีอุปกรณ์พร้อม จะดีกว่านะครับเราไม่ควรจะทำเอง นะครับนี่ก็คือวิธีการแก้ไขเบื้องต้นสำหรับ เราทำเองที่บ้านนะครับที่เราไม่ได้ไม่ได้เป็นช่างนะครับ สำหรับวิธีที่สามก็คือที่ผมจะที่ผมพูดไว้ก็คือการ ป้องกันไม่ให้เกิดคราบไขมัน นะครับ การป้องกันตัวนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนที่บอกว่าเอาโซดาไฟมาละลายน้ำนะครับแล้วก็เอาเทลงไป นะครับเทเพื่อล้างท่อเดือนละหนึ่งครั้งอาทิตย์ละครั้งก็แล้วแต่ว่าการใช้งานของท่อเรานะครับว่าเราเทเศษอาหารลงไปบ่อยไหมปริมาณเยอะไหมนะครับ อันนี้นะครับเราก็จะทำความสะอาดเป็นประจำท่อเราจะไม่ตันนะครับและมีการแยกเศษอาหารเศษอาหาร ก่อนที่เราจะเทลงไปตัวนี้ท่อจะไม่ตัน นะครับน้ำร้อนได้ไหมน้ำร้อนก็ช่วยได้นะครับแต่น้ำร้อนเนี่ยมันจะร้อนแค่แป๊บเดียวอย่างท่อเรายาวสามเมตรเทน้ำร้อนไปเนี่ยพอไปถึงเมตรที่สามเนี่ยมันอาจจะไม่ร้อนแล้ว นะครับมันอาจจะไม่ร้อนแล้วมันก็อาจจะใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับผม นอกจากตัวโซดาไฟแล้วเรามีอย่างอื่นได้ไหม ที่ในห้องครัวเรามีก็เช่นน้ำส้มสายชู ผสมน้ำเราก็เทลงไปได้ นะครับน้ำส้มสายชูนี่ก็เทไปเบกกิ้งโซดานะครับเราก็เอาไว้ล้างท่อได้นะครับคือทำนานๆครั้งแล้วแต่ว่าเรา ทิ้งเศษอาหารที่มีไขมันไปเยอะหรือไม่เยอะนะครับนี่เราต้องคอยทำเราเป็นเจ้าของซิงค์เองเราเป็นเจ้าของบ้านเองเราจะรู้ว่าเราจะทำบ่อยแค่ไหน นะครับบ่อยเกินไปก็เปลืองตังค์นะครับถ้าทำไม่บ่อยก็จะเกิดการอุดตันเราก็ต้องมาแก้ปัญหาแบบนี้ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ก็ต้องเรียกช่าง นะครับ แล้วสุดท้ายที่ปัญหาที่เจอมาต่อเนื่องมาจากที่บางคน ของชักโครก นะครับของตัวชักโครกเองบางคนเอาโซดาไฟไปใส่นะครับอันนี้ผมไม่แนะนำให้ใส่ นะครับในตัวของชักโครกเองอุดตันกดไม่ลงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปถัดไป นะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่าทำไมนะครับทำไมชักโครกเรากดแล้วมันไม่ลงเราโซดาไฟไปใส่แล้วแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ โซดาไฟกองเต็มแทนที่โซดาไฟจะไปช่วยให้มันหายการอุดตันโซดาตัวโซดาไฟเองไปตันอยู่ในท่อ นะครับมีหลายๆคนเจอปัญหานี้นะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะมาทำนะครับสำหรับคลิปวันนี้ของตัวท่อน้ำทิ้งนะครับก็จะจบไว้แค่นี้หวังว่า เราจะได้เจอกันในคลิปหน้านะครับแล้วก็ฝาก ติดตามนะครับฝากแนะนำนะครับ คลิปที่เป็นคลิปความรู้ดีๆแบบนี้นะครับเผื่อเราจะได้เอาไป ใช้เองเอาไปแนะนำเพื่อนที่มีปัญหานะครับผมเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผมยังไงก็ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ